สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วรรณพรจะมาลงสูตรดับล่างตัวเดียวระยะยาวนะคะ งวดที่แล้วนะคะ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ ล่างหวยออกเก้าสองค่ะ หวยออกเก้าสองนะคะ วรรณพรให้ไว้ที่เลขสี่นะคะ สูตรนี้ยังเดินดีอยู่นะคะ ยังไม่ผิดค่ะ งวดนี้ไปต่อค่ะเพื่อนๆ งวดนี้ไปต่อค่ะ ดับล่างตัวเดียวระยะยาวนะคะ งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะคะ งวดนี้ก็ได้ที่เลขสี่ค่ะเพื่อนๆ เรามาลุ้นกันค่ะเพื่อนๆว่าเลขสี่จะดับล่างไหมนะคะ หลังจากที่เขาเดินมายาวอะค่ะ เรามาลุ้นกันค่ะ ก่อนอื่นก็ขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอให้มีความสุขค่ะ ขอให้โชคดีร่ำรวยค่ะ สวัสดีค่ะ